นาทีนี้กระแสความฮอตปังปุริเย่ต้องยกให้อดีตคู่ผัวเมียแฉเดือดร้อยดราม่าโชครถแห่และนัทจุฑารัตน์ไปเลยจ้าเพราะหลังจากหย่าร้างจบความรักแบบไม่เผาผีเพียงแค่ 2 วัน ดูเหมือนชีวิตของทั้งคู่จะดีแบบสุดๆ เพราะว่าผัวก็ปังมาก ส่วนเมียก็ไม่น้อยหน้าฮอตฮอตฮอตยิ่งกว่าดาราอีกจ้าเรียกว่าเป็นเรื่องราวสุดช็อกแบบไม่ทันตั้งตัวก่อนหน้านี้เลยค่ะ เมื่อคู่รักที่เคย in love กันมากหวานเจี๊ยบแบบโชครถแห่กับนัทจุฑารัตน์สุดจะทนกับชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้ว หลังโดนผัวตัวดีโชครถแห่นอกใจแล้วนอกใจอีก แถมโชคไม่ขอทนกับเมียนัทอีกต่อไป เดินทางไปจดทะเบียนหย่าให้มันจบจบจบสิ้นชีวิตคู่ที่มันเฮงซวยสักทีเหลือเพียงเพื่อนร่วมโลกเท่านั้น โดยหลังจากทั้งคู่หย่าร้างกันนั้น ด้านนัทประกาศลั่นถึงอดีตสามีโชคว่าไม่ต้องส่งเสียเลี้ยงดูลูกแม้แต่บาทเดียว เพราะเธอสามารถเลี้ยงลูกคนเดียวได้ โดยไม่ต้องพึ่งอดีตผัวที่ไม่ได้เรื่อง แต่ขอแค่เพียงสิ่งเดียวคือ โชคจะต้องยกบ้านให้กับลูก แถมนัทยังออกมาแฉความชั่วของผัวตัวดี ที่ไม่ใช่แค่นอกใจเธออย่างเดียว แต่ยังสร้างหนี้ไม่หยุด แถมบ้านที่โชคต้องยกให้ลูก ไม่ใช่ยกให้เพราะความเต็มใจ แต่ยกให้เพราะความจำยอมจ้า ซึ่งหลังจากโชคและนัทหย่าร้างกันได้เพียงแค่ 2 วันเท่านั้น ดูเหมือนชีวิตทั้งโชคและนัทจะปังแบบสุดๆ พอโชครถแห่ได้ประกาศข่าวดีหลังหย่าเมียว่าตัวเองได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินใหม่ของค่ายเพลงชื่อดังไหทองคำที่ผลิตนักร้องที่มีชื่อเสียงมากมายอย่างลำไยไหทองคำแล้วจ้า โดยโชคได้โพสต์ภาพกับนายห้างใหญ่ประจักษ์ชัยไหทองคำซึ่งทั้งคู่ได้ถือซองสัญญาศิลปินใหม่ของค่ายเพลงไหทองคำพร้อมข้อความว่าขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี ขอบคุณโอกาสจากนายห้างประจักษ์ชัย ต่อจากนี้จะโฟกัสแค่เรื่องการทำงาน อยากให้พ่อแม่สบาย สิ่งใดที่ผมทำผิดพลาดมา ผมกราบขอโทษทางครอบครัวของนัทด้วยนะครับ ต่อจากนี้ผมขอโอกาสได้เดินตามความฝันสร้างสรรค์ผลงานเพลงดีๆออกมา ให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกันนะครับ ขณะที่ Facebook ของนางมาริงสิงห์ชื่น ซึ่งเป็น Facebook ของแม่โชครถแห่ได้ออกมาโพสต์ข้อความปกป้องลูกชายหลังหย่ากับเมียเก่านัทว่า คงถึงเวลาแล้วล่ะนะ ที่แม่ต้องออกมาปกป้องลูก หมดเวรหมดกรรมแล้วนะ โชคอย่าตัดสินใครด้วยคำพูดและตาที่รู้เห็นมา ถ้าหากเรายังไม่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขา ฝากไว้ให้คิด ฟ้ามีตาเทวดาก็รู้ เรียกว่าชีวิตของโชครถแห่ปังแบบสุดๆ หลังหย่าเมียนัทขณะที่นัทก็ไม่น้อยหน้า เพราะชีวิตของเธอก็ปังไม่แพ้กัน แถมยังฮอตและเนื้อหอมอีกด้วย บอกเลยว่าดาราดังๆต้องชิดซ้ายไปเลยค่ะ เพราะนัทเขามีหนุ่มๆมาขายขนมจีบเพียบ หลังจากหย่าผัวแค่ 2 วันเท่านั้น ไม่พอยังมีเสี่ยมาขอเลี้ยงอีกด้วยนะ จนนัทต้องออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวตอบกลับหนุ่มๆที่มาขายขนมจีบและเสี่ยๆที่มาขอเลี้ยงว่า โอ๊ย คนนั้นก็จะจีบ คนนี้ก็ขอเลี้ยง มึงก็รีบเกิน ตอนนี้เลี้ยงตัวเองได้อยู่ พร้อมฝากถึงคนที่เข้ามาขายขนมจีบว่า ให้ตัวเองกินเหล้ากับเพื่อนจักหน่อยนะเม ขณะที่เพื่อนของนัทเข้ามาคอมเมนต์แซวนัทว่าไม่มีโอกาสอกหักกับเพื่อนเลยเหรอ ด้านนัทเข้ามาตอบกลับว่ามีสิ รอก่อนนะสัก2 ปี แหม เรียกได้ว่าตั้งแต่โชคและนัทเลิกลาหย่ากัน ชีวิตของทั้งคู่ก็ปังแบบสุดๆ ฝ่ายผัวได้ดีเซ็นสัญญาเป็นศิลปินหน้าใหม่ในค่ายเพลงดัง เมียก็ไม่น้อยหน้าฮอตสุดๆ มีหนุ่มๆมาขายขนมจีบ แต่ก็ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เรียกได้ว่าชีวิตของทั้งคู่หลังจากเลิกรากัน ปังแบบสุดๆ และไม่มีใครฮอตเกิน2คนนี้แล้วค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ